แล้วก็เรื่องของดรนาวินต้าที่บอกว่าจะเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวไฮโซเนี่ยข่าวออกมาอย่างเงี้ย
โอ้ อืม
จริงหรือเปล่า
ผมก็แต่งงานไปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดท้องก่อนแต่งป่านนี้ก็คงคลอดแล้วมั้งครับ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่คลอดนะฮะ
อ้ำๆอึ้งๆเรื่องสัมพันธ์รักกับไฮโซนอกวงการมานาน ตอนนี้นักแสดงหนุ่มดีกรีด็อกเตอร์นาวิน ต้าร์ก็ยอมเปิดใจหมดเปลือกแล้ว ว่าได้เข้าพิธีแต่งงานกับหวานใจนักธุรกิจน้ำหวานพัสวี ไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยจัดงานแต่งที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี และมีเพียงคนในครอบครัวรวมถึงเพื่อนสนิทร่วมยินดีเท่านั้นค่ะแต่ที่ไม่ได้ออกมาป่าวประกาศ เป็นเพราะอยากจัดงานแบบเป็นส่วนตัว ประกอบกับช่วงปลายปีเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจคนไทย จึงไม่เหมาะจะพูดเรื่องนี้ พร้อมย้ำชัดว่าไม่ได้แต่งสายฟ้าแลบ เพราะท้องก่อนแต่งแน่นอน แถมเจ้าตัวยังเผยอีกว่าพร้อมมีลูก แต่ขอใช้วิธีธรรมชาติไปก่อน ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็มีการวางแผนจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้อง และในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ก็จะมีการจัดปาร์ตี้เล็กๆ ฉลองแต่งงานที่กรุงเทพด้วยละค่ะ
ในอายุของผมเนี่ยอายุขนาดนี้มันก็ถึงถึงจุดที่ผมควรจะต้องแต่งงานได้แล้ว ผมรักเขาแล้วก็ผมพร้อมที่จะ ดูแลเขาในทุกๆในทุกๆเรื่องทุกๆทั้งทั้งเรื่องความรู้สึกแล้วก็เรื่องของการ ครองชีวิตอยู่กันเป็นสามีภรรยาเราก็ มีแต่เรื่องที่ดีๆให้กันนะ